ครับนี่ก็ เป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ ต่อจาก เมื่อวานตอนเย็น ที่ผมบอกว่าให้มาดูวิ่งสุดท้ายว่า น้ำจะเต็มหรือเปล่าครับ นี่ครับ น้ำก็ได้ เต็มวิ่งแล้ว ครับ ตั้งแต่เมื่อวาน6 โมงเย็น ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งของวันที่2 กุมภาพันธ์ ก็ใช้เวลาสูบน้ำ เมื่อวาน1 วัน ก็อีก1 คืน วิ่งล่างก็ เต็มหมดแล้ว เกือบมิดยอด ก็เมื่อวานก็ ตอนคืนก็ใช้น้ำมันไป รวมแล้ว400 บาท ก็เป็นน้ำมันประมาณ10 กว่าลิตร แต่ยังไม่เต็ม ไม่ทั่วนา วันนี้ก็จะไล่อัดน้ำ แต่อันนี้ก็ น่าจะพอแล้ววันนี้ นี่ครับมิดยอดเลย วิ่งบนๆก็ ยังไม่เต็ม ดูครับ เห็นแต่น้ำ สรุปแล้วเต็ม เดี๋ยวเราก็จะมาไล่อุด บ่อน ปล่อยน้ำ นี่ครับครั้งแรกก็ต้องสูบอัดให้เต็มที่อย่างนี้เลย แล้วก็รอให้น้ำยุบอีกทีแล้วก็มาเติม ครับ นี่น้ำไม่ใช่น้อยๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลืมเอา ถุง ก็พอดีครับน้ำ ยังไงก็แห้ง อันเนี้ย สูงกว่าเขาหน่อยดอนหน่อยน้ำไม่ถึงนิดหน่อย ที่ว่าต้นข้าวจมน้ำเดี๋ยวก็ ไม่น่าจะวันนี้ จะ น่าจะอีกคืนนึงถึงจะโผล่ครับต้องรอให้น้ำยุบไปเรื่อย ต้นข้าวก็จะโผล่ขึ้นมาเอง นะครับเราก็มา ขุดดินใส่ถุงปุ๋ย เพื่อจะไปอุด น้ำ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ อุดคะนา ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ